ทำไม ผมถึงหยุดพยายามที่จะได้รับความรักจากพระเจ้า บทความโดยรอสบูน ต้นฉบับภาษาอังกฤษจากวายใหม่ มันเป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยดี เธอชอบผมและผมก็ชอบเธอ เป็นช่วงเวลาดีๆกว่า1 เดือน ที่เรากอดและจับมือกันตลอดทุกวันเสาร์ แต่แล้วผมได้พูดบางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างแย่ลง วันหนึ่ง ผมได้พูดขึ้นมาว่า วันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และผมต้องการการสวมกอดดีๆเมื่อเราพบกัน และผมยังพูดว่า ขอโทษ ผมรู้สึกเหมือนเด็กมัธยมที่มีความต้องการมากไป เธอชะงักกับคำว่า ต้องการมาก มันทำให้เธอรู้สึกอึดอัด ผมแค่ต้องการล้อเล่นกับเธอ แต่เธอเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับผู้ชาย ที่มีความต้องการในลักษณะนี้มาก่อน และมันทำให้เธอคอยระวังว่าผมจะมีความต้องการหรือไม่ ผมยืนยันกับเธอว่าผมไม่มี ผมไม่ได้ตั้งใจจะหมายความว่าอย่างนั้น แต่ในไม่ช้า เราได้รู้ว่ามีบางสิ่ง แอบซ่อนอยู่ภายใต้การกระทำของผม ยิ่งเธอถอยห่างจากผมมากเท่าไหร่ ผมยิ่งอยากพยายามที่จะทำให้เธอกลับมารักผม เมื่อใดที่เธอรู้สึกไม่ดี ผมยอมขับรถกว่า 40 นาที เพื่อไปหาเธอที่บ้าน ผมให้ของขวัญเธอ ซื้อมิลเชคให้เธอ เพราะผมรู้ว่าเธอชอบ ผมพยายามทำสิ่งดีๆให้กับเธอ ถ้าให้พูดอย่างสัตย์ซื่อ ไม่ใช่เพราะว่าผมรักเธอมาก แต่เพราะผมอยากให้เธอกลับมากอดและจับมือผมอีกครั้ง ผมอยากรู้สึกเหมือนได้กลับมาถูกรักอีกครั้ง ความต้องการที่จะรู้สึกถูกรักไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป แต่ผมรู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติทุกครั้งที่ผมใช้เวลากับเธอ ผมจะจบลงด้วยความโกรธ เพียงเพราะผมพยายามทำสิ่งดีๆให้กับเธอ แต่เธอกลับไม่ยอมให้ความรักกลับมา และแน่นอนว่าความโกรธของผม ยิ่งทำให้ความรักที่เธอมีให้น้อยลง เธอแค่อยากใช้เวลากับผม มีความสุขด้วยกันโดยที่ไม่มีข้อผูกมัด และสิ่งนี้ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของเราแย่ลง จนบทสนทนาสุดท้ายของเรา ทำให้ผมเข้าใจในทุกสิ่ง ที่ผมทำมาโดยตลอด ผมพยายามที่จะอยากได้รับความรักจากเธอ และผมไม่พอใจเธอ เมื่อเธอ ไม่ได้ให้ผมในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมสมควรได้รับ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราจบลง ผมไม่รู้ว่า ความรู้สึกอยากถูกรักของผมมาจากไหน แต่ผมคิดว่า เราทุกคนมีความต้องการนี้ และมีความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ รวมถึงความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าด้วยเช่นกัน รักก่อนแล้วจึงเชื่อฟัง เมื่อเราต้องการจะรู้สึกว่าพระเจ้ารักเรา เราพยายามที่จะทำตัวให้ดี เพื่อให้พระเจ้ารักเรามากขึ้น หรือเพื่อให้เราได้รับบางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้า เช่น ผมพยายามจะละเว้นจากความต้องการทางเพศ เพราะคิดว่าบางทีพระเจ้าจะให้ภรรยาที่ดีกว่าแก่ผม แต่นี่คือเหตุผลที่ถูกต้องจริงๆหรือเปล่าสำหรับการเชื่อฟัง เราทำบางสิ่งให้พระองค์ เพื่อให้พระองค์ทำบางสิ่งให้กับเรา นี่คือความรักจริงหรือ เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างผมกับแฟนล้มเหลว ผมนึกถึงสิ่งที่พระเจ้ากล่าวในพระธรรม1ยอห์น บทที่4ข้อที่19เรารัก เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน เราไม่ได้รักพระองค์เพื่อให้พระองค์มารักเรา เรารักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักเราอยู่แล้ว ผมรู้สึกสบายใจขึ้น แต่ก็เหมือนโดนตัดสินว่า ความพยายามของผม เพื่อจะเชื่อฟังพระเจ้า คือความพยายามเพื่อจะได้บางสิ่งจากพระเจ้า แทนที่จะแค่รักพระองค์ แล้วเราจะแสดงว่าเรารักพระองค์ได้อย่างไร ในพระธรรม2ยอห์น บทที่1ข้อ6กล่าวไว้ว่า และความรักนั้น ก็คือการที่เราทั้งหลาย ประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ การเชื่อฟังไม่ใช่เพื่อให้เราได้รับความรักจากพระเจ้า แต่เพื่อแสดงถึงความรักที่เรามีต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราเชื่อฟังพระองค์ แต่พระองค์ต้องการความรักของเรา ผมว่ามันเจ๋งไปเลย เหมือนกับพ่อแม่ของเรา พระเจ้าต้องการให้เรามีการกระทำที่ดี เพราะพระองค์รู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีชีวิตที่ดี หลังจากที่พระเจ้าทรงนำและปลดปล่อยอิสราเอล จากการเป็นทาสในอียิปต์ พระองค์บอกโมเสสให้บอกกับชนชาติอิสราเอลว่า ท่านทั้งหลายจงอุตสาห์รักษาพระบัญญัติของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน และพระโอวาทของพระองค์และกฎเกณฑ์ของพระองค์ ซึ่งพระองค์ทรงบัญชาท่านไว้ พวกท่านจงกระทำการที่ชอบ ที่ดีในสายพระเนตรพระเจ้า เพื่อพวกท่านจะไปดีมาดี เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 6 ข้อ 17 ถึง 18 พระเจ้าบอกกับเราว่า พระองค์ต้องการให้เราเชื่อฟัง เพราะมันจะทำให้เรามีชีวิตที่ดี เราเชื่อฟังพระเจ้า ไม่ใช่เพียงเพื่อได้รับความรักจากพระองค์ แต่เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเรา และเราเชื่อว่าพระองค์ทรงให้บัญญัติแก่เรา เพราะพระองค์ทรงมีเหตุผลที่ดี การเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจอปัญหาหรือการข่มเหง แต่จะช่วยเราหลีกเลี่ยงผลที่เกิดจากการกระทำที่ไม่รับผิดชอบ และผลจากการใช้ชีวิตในความบาปที่มาสู่เรา แต่ในความเป็นจริง ในพระธรรมที่เราได้กล่าวมา พระเยซูทรงกล่าวว่า บัญญัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด รักพระเจ้าของท่าน โดยสุดจิตสุดใจ และสิ้นสุดกำลังของท่าน เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 6 ข้อ 5 คำสั่งง่ายๆ คือให้รักพระองค์ แต่คุณอาจจะมีคำถามว่า แล้วฉันจะทำให้ตัวฉันรักบางสิ่งได้อย่างไร ใช้เวลากับพระองค์ พระธรรมต่อจากด้านบนกำลังบอกเราถึงวิธีการซึ่งถูกเขียนต่อ และมาแทนที่คำสั่ง เพื่อช่วยเราให้มีความรักในหัวใจ เราถูกสอนให้นำพระธรรมของพระองค์อยู่ข้างหน้าและรอบๆตัวเรา และพูดถึงพระธรรมของพระองค์อยู่เสมอ เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 6 ข้อ 6 ถึง 9 พระองค์ทรงต้องการให้เราใช้เวลากับพระองค์ และมีความสุขร่วมกับพระองค์ สำหรับผม บางเวลาหมายถึงการอ่านพระคัมภีร์เวลาว่าง หรือวางข้อพระคัมภีร์ไว้ในห้อง และเล่าให้เพื่อนๆฟัง ถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้ เมื่อเราเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้า มันเหมือนสิ่งที่แฟนเก่าของผมต้องการ เธอต้องการเพียงคนที่จะอยู่กับเธอ ใช้ชีวิตของเธอ ใช้เวลากับเธอ เธอไม่ได้ต้องการการถูกบังคับให้รักเพียงเพราะผมพยายามที่จะได้รับความรักจากเธอ เมื่อเราอ่านพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ เราก็จะพบว่าพระเจ้าต้องการเพียงเช่นนั้น ให้เราได้ใช้เวลากับพระองค์ คิดถึงพระวจนะของพระองค์ พูดคุยเกี่ยวกับพระองค์ให้คนอื่นๆฟัง และบางที นี่คือวิธีที่ถูกต้องในการรักษาความรักที่เรามีต่อพระเจ้า และเมื่อเรามีความรักให้กับพระองค์ การเชื่อฟัง และทำตามก็จะตามเอง แต่แม้ความสัมพันธ์ในโลกนี้ เรายังไม่ได้รู้สึกรักใครสักคนตลอดเวลา แต่เราสามารถที่จะแสดงออกว่าเรารักเขาได้ เราจึงควรทำเช่นเดียวกันกับพระเจ้า ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้รู้สึกรักพระองค์อย่างที่สุดในช่วงเวลาหนึ่ง หรือเมื่อใจของเราไม่ได้พยายามที่จะหยุดทำบาป เรายังต้องลองพยายามทำอยู่ดี เพราะเรารู้ว่า ถึงแม้ในช่วงเวลาที่เราไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นในความสัมพันธ์ เราก็ยังรักคนคนนั้นหรือพระเจ้าอยู่ เราไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเขาและพระองค์ เมื่อผมไม่ได้รู้สึกถึงความต้องการนั้น ผมจะพยายามอย่างเต็มที่จนกว่าความรู้สึกจะกลับมา การที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในพระวจนะของพระองค์ หรือคนที่รักพระองค์ก็สามารถช่วยเราได้ และในแต่ละวัน ผมเชื่อว่าความรักของพระเจ้ายังรอคอยผมอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าผมจะเดินออกไปในช่วงเวลาที่อ่อนแอ แต่พระเจ้าทรงรอคอยผมที่จะกลับมาและสนุกกับความรักของพระองค์อีกครั้ง ความพยายามของผมที่จะได้รับสิ่งที่ผมต้องการจากคนอื่นๆ อาจเป็นสิ่งที่ผมต้องต่อสู้มาทั้งชีวิต แต่การที่ผมยอมรับว่า ผมต่อสู้กับมันทำให้ผมรู้สึกตัว และทำให้ผมสามารถจดจ่อที่จะสนุกกับการทรงสถิตของพระเจ้า และเอาใจใส่ความรักของผมที่มีต่อพระองค์อีกครั้ง